สวัสดีนี่คือ FASTECH วันนี้เราจะแนะนำวิธีการเลือกมอเตอร์ที่ระบบบอลสกรูและลูกรอกกับสายพาน ข้อกำหนดต่อไปนี้เป็นตัวอย่างความต้องการของลูกค้า น้ำหนักของชิ้นงาน 65 กิโลกรัม เส้นผ่านศูนย์กลางรอก40 มิลลิเมตร ความกว้าง 22 มิลลิเมตร ระยะทางและเวลาในการเคลื่อนที่คือ 80 มิลลิเมตร และ 100 ที่ 2 เวลาที่ใช้ในการเร่งและลดความเร็วคือ 50 ที่ 2 ระบบติดตั้งในแนวตั้งและทำงานในแนวแกน Z แรงภายนอกคือ 265 กิโลกรัม หากต้องการใช้คู่มือการเลือกมอเตอร์ของ FASTECH โปรดเข้าไปที่หน้าแรกของ FASTECH และใส่ตัวชี้เมาส์บนแท็บ Support จากนั้นเลือก Motor Selection Guide หรือเลือกไอคอน Motor Guide ด้านล่างหน้าต่างหลัก หากไปที่หน้าจอแนะนำการเลือกมอเตอร์จะสามารถเลือกระบบได้ 4 ประเภทดังนี้ โดยระบบที่เลือกวันนี้จะเป็นระบบบอลสกรูและลูกรอกสายพานดังนั้น หากเลือก Ball Screw พร้อมลูกรอกสายพานจะเห็นหน้าจอแบบนี้หากเลื่อนลงมาจะเห็นหน้าจอสำหรับป้อนข้อมูล ถึงแม้ว่าจะมีหลายช่องแต่ช่องสีเหลืองเท่านั้นที่จำเป็นต้องป้อนข้อมูล น้ำหนัก total weight of table and work คือ 65 กิโลกรัม ดังนั้นให้ใส่ 65 ในช่องนี้ เส้นผ่านศูนย์กลางความยาวทั้งหมด และระยะพิษของ Ball Screw สามารถป้อนได้ โดยอ้างอิงจากแคตตาล็อกของ Ball Screw ที่ใช้งาน ใส่ 4 เนื่องจากเส้นผ่านศูนย์กลางของรอกคือ 40 มิลลิเมตร และหน่วยของกล่องเป็น cm และป้อน 2.2 เนื่องจากความกว้างของรอกคือ 22 มิลลิเมตร ส่วนต่อไปคือแรงภายนอก แรงภายนอกคือแรงที่ใช้กับโหลดอย่างต่อเนื่องไม่รวม Weight of Table and Work ในระบบตัวอย่างนี้ให้ป้อน 265 เนื่องจากแรงภายนอกเท่ากับ 265 กิโลกรัม มุมการติดตั้งคือ 90 สำหรับแกน Z ป้อนระยะเคลื่อนที่คือ 8 เซนติเมตรที่ 100 ที่ 2 สำหรับ positioning time และ 50 ที่ 2 สำหรับทำการชะลอตัวของการเร่งความเร็ว เนื่องจากไม่ได้ใช้กล่องเกียร์ให้ใส่ 1 สำหรับอัตราเกียร์และ 1 สำหรับประสิทธิภาพ นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่มีกระปุกเกียร์แต่ถ้ามีการใช้กล่องเกียร์สามารถป้อนอัตราเกียร์ของกล่องเกียร์แทนได้โดย ใส่ 10 สำหรับ 110 และ 18 สำหรับ 118 ในกรณีของประสิทธิภาพเกียร์หากใช้กล่องเกียร์แบบ Planetary ประสิทธิภาพ โดยทั่วไปคือ 90% ดังนั้นโปรดป้อน 0.9 หากเป็นกล่องเกียร์ TWOSTAGE Planetary ค่าจะเป็น 0.9 คูณ 0.9 ซึ่งเท่ากับ 0.81 หากใช้กล่องเกียร์แบบวง Gearbox ประสิทธิภาพ โดยทั่วไปคือ 50% ดังนั้นให้ใส่ 0.5 แทน อัตราส่วนความปลอดภัยเป็นค่าที่วิศวกรเลือกโดยสังเกตจากความไม่แน่นอน เช่นเดียวกับกรณีเมื่อมีปัจจัยที่ไม่แน่นอนเพียงเล็กน้อย และสามารถระบุรายการทั้งหมดได้อย่างชัดเจน โดยไม่มีข้อผิดพลาดอัตราส่วนความปลอดภัย ที่แนะนำคือ 1.5 ถึง 2 และในตัวอย่างนี้จะใช้ 2 ซึ่งจะแนะนำให้ใช้อัตราส่วนความปลอดภัยที่สูงมากขึ้น หากมีปัจจัยที่ไม่แน่นอน เช่นแรงภายนอกที่ยากต่อการคำนวณอย่างแม่นยำ เมื่อใส่ข้อมูลเสร็จแล้วกด Calculate ผลการคำนวณจะแสดงตามที่แสดงบนหน้าจอ ค่าที่ต้องตรวจสอบคือความเร็วในการหมุน และแรงบิดในการทำงานของมอเตอร์ที่ด้านล่างของส่วนการเลือกมอเตอร์ จากตัวอย่างที่คำนวณมาเราต้องหามอเตอร์ที่สามารถสร้างแรงบิดได้มากกว่า 5.54 นิวตันเมตร ที่ 24 rpm โปรดคลิกปุ่มที่นี่เพื่อดูกราฟแรงบิดของมอเตอร์ กราฟจะแสดงแรงบิดจากมอเตอร์ขนาด 20-86 มิลลิเมตรมอเตอร์ โดยมอเตอร์ขนาด 86L และ 86XL สร้างแรงบิดที่มากกว่า 5.58 นิวตันเมตร ที่ 24 รอบต่อนาที ในกรณีนี้เราจะเลือกมอเตอร์ขนาด 86L ซึ่งมีขนาดที่เล็กกว่า และจะต้องจำค่าโมเมนต์ความเฉื่อยของมอเตอร์ที่ 3600 และค่าแรงบิดประมาณ 6 นิวตันเมตร ที่ 24 rpm และจำเป็นต้องตรวจสอบความถูกต้องของมอเตอร์โดยป้อนค่าความเฉื่อยในกล่องนี้ และคำนวณแรงบิดที่ต้องการด้วยแรงเฉื่อยของมอเตอร์ หากใส่ 3600 เป็นโมเมนต์ความเฉื่อยของมอเตอร์ 86L ลงในช่องสีเหลืองแล้วคลิก Calculate ค่าแรงบิดที่ต้องการจะคำนวณเป็น 5.54 นิวตันเมตร โดยพิจารณาจากโมเมนต์ความเฉื่อย เนื่องจากมอเตอร์ 86L สามารถสร้างแรงบิดได้ 6 นิวตันเมตร ที่ 24 rpm ค่าแรงบิดที่ 5.54 จึงเป็นค่าที่สามารถใช้งานได้ สุดท้ายจะเป็นการตรวจสอบความถูกต้องของการเลือกมอเตอร์ โดยคำนวณโมเมนต์ของอัตราส่วนความเฉื่อย K โมเมนต์ความเฉื่อย K คือค่าที่ได้จากการหารความเฉื่อยของโหลดด้วยแรงเฉื่อยของโรเตอร์ และหากเกินอัตราส่วนความเฉื่อยที่แนะนำมอเตอร์อาจหลงทิศหยุดหรือสั่น stepping motor ทั่วไปจะมีอัตราส่วนความเฉื่อยตั้งแต่ 1 ถึง 5 ถึง 1 ถึง 10 ในขณะที่ stepping motor แบบ Closed Loop สามารถให้อัตราส่วนความเฉื่อยสูงถึง 1 ถึง 30 โดยเราจะไม่แนะนำให้ใช้มอเตอร์หากค่านี้เกิน 30 เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาได้หากความเฉื่อยของโหลดมากเกินไป และอัตราส่วนความเฉื่อยเกิน 30 ควรใช้มอเตอร์ที่ใหญ่ขึ้น หรือกล่องเกียร์เพื่อลดอัตราส่วนความเฉื่อย ในกรณีนี้อัตราส่วนความเฉื่อยคือ 0.35 จึงถือว่ามอเตอร์ขนาด 86L เหมาะสมกับระบบตัวอย่าง บนเว็บไซต์ FASTECH www.fastech-motions.com สามารถดาวน์โหลดข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ เช่น Catalog Manual รอยวิดีโอ demo และ Webinar นอกจากนี้หากค้นหา FASTECH บน YouTube จะเห็นวิดีโอ demo และวิดีโอ Webinar มากกว่า 100 รายการ